กลับมาให้เซนเตอร์ครับผู้เล่นหมายเลขสองน้องฟันหรือเปล่านะครับมา ให้มันไปยังไงครับขอบอลได้ครับในช่วงต้นเกมครับในด้าน พี ดับเบิลยู ไซก่อยเอาครับขยับมาบอสบอสดีครับแตกดีครับติวเตอร์ติวเตอร์เคลื่อนมาแล้วลูกนี้โอ้โหโดน โอ้โหติวเตอร์ แม่อันมาฝังดาวรุ่งนะคุณจะเกิดซะหน่อยนะฮะ ยังไม่ได้เกิดครับมาเป็นด้านน้องเติ้ลไปไปไปต่อชนะชทีไหลมาตรงนี้สไลด์ได้เอาแล้วตะคีออกมาเอาสองมงคืนกลับมาให้ เหลือด้านติวเตอร์ติวเตอร์เอาแล้วติวเตอร์เอาตัวรอดได้ครับตรงนี้แล้วดูครับเปิดเปิดอ้าวระวังจะมาสองกันนิดนึงลูกโอเคน้องนี่หว่าอย่าไปกดดันครับเดี๋ยวน้องเล่นไม่ออก เออ เอาละไปครับในสนามก็ได้ พี เอ ดับเบิลยู ครับแม่กระชากลากหนีขึ้นมาได้ติวเตอร์ แล้วเซฟ โอ้เคียวมาเติ้ล เอาครับจังหวะบอล บอสบอสแหวนแหวนแหวนแล้วหลุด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 ซ้ายซ้ายเฮือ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  เฮ้ยโก้โก้ เฮือ เฮือ ย้อนกลับมาให้ ได้หรือเปล่าติวเตอร์ ติวเตอร์ติวเตอร์โอ้ ใน ยู สิบสี่และ ยู สิบสอง สามเอาแล้วครับ พี ดับเบิลยู มาที่ติวเตอร์ติวเตอร์ยังไม่ผ่านครับแล้วบอลจังหวะสองมาถึง โอ้โหระวัง มาที่ติวเตอร์ ไปไม่ได้ก็ต้องให้ดังภูมิครับแล้วตะวันไปจะเป้าไปผ่านมาไตเติ้ล เอาละ ไอดีครับไอมาติวเตอร์ ติวเตอร์ถึงจะมาน้องโดนปากครับเหลี่ยมไหลโอเคทำไมโดนค้างแล้วครับ เดี๋ยวได้ทุ่มครับติวเตอร์ ติวเตอร์ โอ้โหให้มาครับลีโอ เล่นกับติวเตอร์ติวบอสบอสมาที่ติวเตอร์ติวเตอร์ต่อบอลมาที่บอสไม่ได้แดงผมหรอกนะฮะ เอาแล้วครับอยู่ที่ใจการเปิดบอลเลยครับเอาครับติวเตอร์ ไตเตอร์ตายมาเอาแล้วติวเตอร์ทิ้งอ้าวโอเค ขอโทษกันด้วยลูกขอให้จะบอสบอสบอสพาหนีติวเตอร์ติวเตอร์ไหลมาที่บอสบอสแหวกแล้วเอาครับยังอยู่ครับลูกนี้ติดแล้วมาที่จะ